สวัสดีครับ อยู่กับครูพี่น็อต Biology นะครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายถึงปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวว่าเกิดจากอะไร ส่งผลกระทบอย่างไร และเราจะมีแนวทางในการแก้ไขนี้ยังไง ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับฟังไปพร้อมกันเลยครับ ปะการังฟอกขาว Coral bleaching ภาวะที่ปะการังมีสีซีดจางลงจนมองเห็นเป็นสีขาว จากการสูญเสียสาหร่ายขนาดเล็กที่ชื่อว่าซูแซนเทลลีที่อาศัยอยู่ภายในเนื้อเยื่อของปะการัง อันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงทางสภาวะแวดล้อมของมหาสมุทร เช่น อุณหภูมิน้ำเพิ่มขึ้น ความเค็มของน้ำทะเลเปลี่ยนแปลง หรือมลพิษต่างๆ ส่งผลให้ปะการังเหลือเพียงโครงสร้างหินปูนสีขาว กลายเป็นที่มาของปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวที่พบได้ในมหาสมุทรทั่วโลกณขณะนี้ สาหร่ายซูแซนเทลลีมีหน้าที่ช่วยเร่งกระบวนการสร้างหินปูน รวมถึงการสร้างสีสันอันหลากหลายให้แก่ตัวปะการัง เพราะโดยปกติแล้วปะการังมีเนื้อเยื่อใสที่ไม่มีองค์ประกอบของเม็ดสีสวยงามใดๆ แต่เนื่องจากสาหร่ายซูแซนเทลลีเข้ามาอาศัยอยู่ทำให้เกิดสีสันมากมายบนปะการัง ทั้งสีแดง สีส้ม สีเขียว หรือสีน้ำตาล โดยสีสันต่างๆนั้นขึ้นอยู่กับชนิดของสาหร่ายซูแซนเทลลีที่เข้ามาอาศัยอยู่ร่วมกันกับปะการังครับ สาเหตุของการเกิดปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาว เมื่ออุณหภูมิโลกเปลี่ยนแปลงไม่เอื้ออำนวยต่อการเติบโตของปะการัง หรือแม้กระทั่งกิจกรรมของมนุษย์ผู้ร้ายตัวฉกาจ ปะการังเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความอ่อนไหวเป็นอย่างมากต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในมหาสมุทร และในช่วงกว่า1ศตวรรษที่ผ่านมาก๊าซเรือนกระจกที่ถูกปลดปล่อยโดยกิจกรรมของมนุษย์ ส่งผลให้อุณหภูมิชั้นบรรยากาศโลกสูงขึ้น เกิดภาวะโลกร้อน และสภาพอากาศแปรปรวน สร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลต่อสภาพท้องทะเล โดยเฉพาะอุณหภูมิของน้ำทะเลที่สูงขึ้น ซึ่งการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิน้ำทะเลเพียง 1-2 องศาเซลเซียส ภายในระยะเวลา 3 สัปดาห์ สามารถทำให้ปะการังเกิดการฟอกขาวขึ้นได้ นอกจากนี้น้ำจืดที่ไหลลงสู่ทะเลปริมาณมาก ยังส่งผลต่อสภาพความเค็มของน้ำทะเล รวมไปถึงตะกอนที่พัดพามาตามลำน้ำ สารเคมีและมลพิษต่างๆ ที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ ล้วนส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม การดำรงชีวิตของปะการัง และเป็นสาเหตุหลักที่ก่อให้เกิดปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวในมหาสมุทรทั่วโลก กิจกรรมของมนุษย์ทั้งบนบกและทางน้ำล้วนเป็นภัยกับแนวปะการังทั้งสิ้น เช่น ยาฆ่าแมลงจากอุตสาหกรรมการเกษตรที่ไหลลงสู่แม่น้ำ น้ำเสียทั้งโรงงานอุตสาหกรรมและบ้านเรือนที่ถูกปล่อยลงสู่ท้องทะเล หรือแม้กระทั่งครีมกันแดดที่มีสารเบนโซฟีนอลและสารออกทิลเมทอกซีซินนาเมตที่ก่อกวนวงจรขยายพันธุ์และการเจริญเติบโตของปะการัง เมื่อสภาพแวดล้อมในมหาสมุทรเปลี่ยนแปลงไป สาหร่ายซูแซนเทลลีจะอพยพออกจากเนื้อเยื่อของปะการังเพื่อแสวงหา สภาพแวดล้อมใหม่ให้มีชีวิตรอดทำให้ปะการังสูญเสียแหล่งอาหารสำคัญ และเหลือเพียงโครงสร้างหินปูนสีขาว ปะการังส่วนใหญ่ดำรงชีวิตในภาวะฟอกขาวได้ราว 2-3 เดือน และหากภายในเวลาดังกล่าวสภาพน้ำทะเล ฟื้นคืนสู่สภาวะที่เหมาะสม สาหร่ายซูแซนเทลลีสามารถกลับเข้ามาอาศัยอยู่ร่วมกับปะการังได้อีกครั้ง และช่วยฟื้นฟูปะการังเหล่านี้ให้กลับมาเจริญเติบโตได้ดีดังเดิม ในทางตรงกันข้าม ถ้าการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมในทะเลกินระยะเวลายาวนานหลายเดือน ปะการังจะอ่อนแอและตายลงไปในที่สุด ผลกระทบของปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวนะครับ การสูญเสียแนวปะการังที่อุดมสมบูรณ์ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสิ่งมีชีวิตในท้องทะเล เนื่องจากสัตว์ทะเลหลายชนิดต่างใช้เวลาช่วงหนึ่งของชีวิตตามแนวปะการัง ซึ่งเป็นทั้งแหล่งพักอาศัยแหล่งอาหารและแหล่งอนุบาลของสัตว์ทะเลมากมาย มนุษย์เองก็เช่นกัน ที่พึ่งพาอาศัยแนวปะการังเป็นแหล่งอาหาร แหล่งรายได้หลัก ทั้งการทำประมงและการท่องเที่ยว การสูญเสียแนวปะการังยังรวมไปถึงการสูญเสียประโยชน์ของระบบนิเวศด้านอื่นๆ เช่นการชะลอคลื่นและการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งจากคลื่นลมในมหาสมุทรอีกด้วย สำหรับสถานการณ์ปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวนะครับ ในประเทศไทยเองนะครับ เมื่อเดือนเมษายนปี 2562 นะครับ ศูนย์ปฏิบัติการอุทยานแห่งชาติทางทะเลที่ 2 จังหวัดภูเก็ต สำรวจพบว่าอุณหภูมิน้ำทะเลที่ระดับความลึก 1-4 เมตร มีอุณหภูมิ 31 องศาเซลเซียส ปะการังในพื้นที่ประมาณ10% เกิดการฟอกขาว ซึ่งส่วนใหญ่เป็นโคโลนีของปะการังเขากวาง และปะการังดอกเห็ด นอกจากนี้ยังพบว่าบางโคโลนีของปะการังโขดเริ่มมีสีซีดจาง แต่ยังไม่พบการตายของปะการังจากปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวนะครับ ส่วนปรากฏการณ์โลกนะครับ ก็เมื่อเดือนเมษายนปี 2563 นะครับ เมื่อไม่นานมานี้นักวิจัยผู้เชี่ยวชาญด้านแนวปะการังของออสเตรเลียออกมาเผยแพร่ว่าผลจากการสำรวจ Great Barrier Reef แนวปะการังซึ่งเป็นแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติที่ยาวที่สุดในโลก ยาวกว่า 2,000 กิโลเมตร ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศออสเตรเลีย พบว่าพื้นที่มรดกโลกแห่งนี้กำลังเกิดปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาว นับได้ว่าเป็นการฟอกขาวที่ขยายวงกว้างที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ แนวทางในการป้องกันแก้ไขนะครับสำหรับการป้องกันไม่ให้เกิดก่อนนะครับ ก็ไม่ทิ้งสมอเรือ ไม่ทิ้งน้ำเสีย ไม่ให้อาหารปลาในแนวปะการัง ไม่จับสัตว์น้ำมาเล่น ไม่ทิ้งขยะลงในทะเล แม้แต่เศษอาหารก็ตาม ไม่ยืนเหยียบและเดินบนแนวปะการัง หลีกเลี่ยงการนำเรือเข้าที่ตื้นในแนวปะการัง เพราะจะพัดเอาตะกอนฟุ้งกระจายนะครับ สำหรับแนวทางในการแก้ไขเมื่อเกิดปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวนะครับ รักษาพลังงานและลดการผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อชะลอภาวะโลกร้อนลง เมื่ออุณหภูมิที่สูงขึ้นอย่างผิดปกติ เกิดจากปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ เราจำเป็นต้องจัดการปัญหาที่ต้นตอ ด้วยการลดการผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการใช้ถ่านหินลงและหันมาใช้ พลังงานหมุนเวียนที่สะอาดนะครับ ทั้งนี้ก็ส่งเสริมการฟื้นฟูแนวปะการัง โดยเฉพาะการฟื้นฟูกระบวนการทางธรรมชาติ เช่นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ ถ้าสภาพน้ำดีสะอาดปะการังก็สามารถ สืบพันธุ์ได้ เมื่อนั้นเราก็จะได้ลูกปะการังกลับคืนมา ทั้งยังปิดพื้นที่แนวปะการังฟอกขาว หยุดการท่องเที่ยวเอาไว้ หลีกเลี่ยงการไปดำน้ำบริเวณน้ำตื้นและลึกในบริเวณที่เกิดปะการังฟอกขาว